สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมในกราฟเทคนิคของเช้าวันนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีแรงเทขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นลักษณะของการ ปรับตัวนะฮะ แล้วก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมเล็กนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น เป็น เป็นขอบสามเหลี่ยมนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็หลุดลงมานะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะ แนวรับนะฮะ แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ ที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ราคาได้ปรับลงมาใกล้แนวรับแล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็น จุดโลสุดนะฮะ แล้วก็เกิดสภาวะที่เป็น oversold นะครับ ดังนั้นจึงมีแรงไล่ซื้อกลับขึ้นมานะครับ แรงไล่ซื้อกลับขึ้นมาในเช้าวันนี้นะฮะ ก็ยังมองว่าบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ ก็เป็น แนวต้านที่คิดว่าน่าจะตัดสถานะทำกำไรออกไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เรามองเป็นเพียงลักษณะของการ rebound ขึ้นมาเท่านั้นนะฮะ โดย การปรับตัวขึ้นใน ลักษณะของการ rebound ในครั้งนี้นะฮะ เราเป็นเพียงมองเป็นเพียง การปรับตัวขึ้นเพียงชั่วคราวนะฮะ ยังมี ความเสี่ยงนะฮะ ยังมีความเสี่ยงที่ที่จะโดนโดนแรงเทขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นั่นหมายความว่ามันยังมีแรงขายสะสมอยู่นะครับ ซึ่งตามกรอบนะฮะ นะฮะ ตามกรอบนะครับ แนวต้านนะฮะ ตามกรอบแนวต้าน ซึ่ง ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็ยัง ยังมีแรงขายสะสมอยู่ ดังนั้น สถานะฝั่งซื้อที่มีกำไรก็อาจจะตัดสถานะไปก่อน แล้วก็รอการอ่อนตัวนะฮะ รอการอ่อนตัวอาจจะเป็นโลเดิม หรืออาจจะทำนิวโลใหม่ในครั้งถัดไปนี้ ก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนี้นะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ แล้วก็แนวต้านสุดท้าย หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับ วันนี้ตัดกำไรตรงแนวต้านก่อนนะครับ แล้วก็รอการอ่อนตัวนะฮะ เมื่ออ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับอาจจะพิจารณาเข้าซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ